กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ย โดยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสาวลำพรเด้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้ทางสาวลำพรกะยังบ่ทันได้ไปเวียกงานทางใดเด้อพี่น้องเอ๋ย เนื่องจากว่าฝนตกแฮงเนาะ ฝนกะตกแบบรินๆ ติดต่อกันหลายมื้อพี่น้องเอ๋ย กะเฮ็ดให้ถนนหนทางเฮาไปกะค่อนข้างลำบากแน่เนาะ ทางสาวลำพรเองก็เลยหยุดก่อนพี่น้องเอ๋ย ก็คือมื้อนี้ก็มาไฮ่มานาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวเนาะ แล้วก็มาถ่ายทำวิถีชีวิตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมคือเก่าเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ แล้วก็รับชมคลิปวิดีโอพี่น้องเอ๋ย โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ จั่งใดก็เบิ่งโฆษณาให้ทางสาวลำพรแด่เนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมไปพร้อมๆ กันเลย มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศก็ดีดีเนาะ ฝนตกรินหยิๆ ฝนก็ยังบ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย ถือว่าตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้หยุดตก สิไปไสมาไสกันระมัดระวังแน่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน มื้อนี้ทางสาวลำพรเองก็ยังบ่ทันได้ไปเวียกงานทางใดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวก่อนเนาะ เลี้ยงงัวน้อยนี่แหละพี่น้องเอ๋ย ย่านมันออกไปกินข้าวเพิ่นเนาะ ข้าวน้าสาวอยู่ใกล้ๆ นี่ก็งามๆ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้เป็นข้าวนาดำพี่น้องเอ๋ย เขียวงามอุ้มทุ่มเนาะ ผู้หากะดำแล้วก็มี ผู้ดำก่อนแต่โดนแล้วก็งาม ใกล้สิเป็นนั่นกกเป็นกอแล้วแหละพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็สำเร็จไปเนาะ และในฤดูการผลิต ต่อไปก็คือสิแม่นฤดูการเก็บเกี่ยว ต้องรอถ่าอีก 3 เดือนพี่น้อง ก็สิได้เก็บเกี่ยวกันแล้วเนาะ ถือว่าอันนี้ก็เป็นผลสำเร็จครึ่งทางเนาะ ยังอีกบั้นสุดท้ายพี่น้องเอ๋ย วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา ตอนนี้ก็มาเลี้ยงงัว ฝนตกรินหยิๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็สิไล่งัวไปตั้งดีแห้งอยู่ลาวพี่น้องเลย
ฝนตกฝากนั่นก่อน
อยู่ฝั่งไทยเป็นอะไรเนาะพี่น้องฝั่งไทยฝนตกดีอยู่บ่เนาะหรือว่าพี่น้องต่างแขวง เป็นจังใดก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำน้องพี่น้อง มาตอนนี้ก็แตกต่างเนาะเมื่อก่อนยังน้ำยังบ่ได้ไหลขนาดนี้ ถือว่าฝนตกดีแห้ง มื้อนี้ก็สิย่างเลาะๆเลี้ยงงัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่ำพุ่นแหละเนาะจึงสิได้กลับบ้าน ตอนนี้ก็สิไล่งัวมาฟากนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิให้เพิ่นกินหญ้าอยู่แถวๆนี่แหละเนาะ งัวกับคนขังลำบากหลายพี่น้องช่วงนี้ ก็บ่ค่อยมีหญ้ากินปานใดเนาะ เฮาก็สิย่างเลาะๆไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จนกว่าสิค่ำ ก็สิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นสีครึมๆ มื้อแลงก็คือฝนสิตกอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเลี้ยงงัวให้กินหญ้าอิ่มก่อนพี่น้องเอ้ยจึงสิได้กลับบ้านเนาะ กล้องก็สิสั้นๆในเด้อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มาทางนี้น้ำนองกระเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำ ล้นสระเนาะ ล้นสระล้นไฮล้นคัน เลี้ยวไปทางนั้นก็มีแต่ทงหน้าพี่น้อง ฝากเบื้องนี้ก็เป็นทงหน้านาบ่าวเนาะ เขาเพิ่นก็งามงามเขียวกุ้มกุ้ม เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ข้าวนาเพิ่นงามอหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แข่งฝนเลี้ยงงัวเลยพี่น้อง คันบ่เลี้ยงพัดยันงัวออกไปกินเขาเนาะ ก็ต้องได้เฝ้า เพราะว่าหัวหน้ากะบ่ดีปานใด ก็ย่านงัวเพิ่นออกไปลักกินเขาเด้ ฝนก็ยังบ่หยุดตกจักเทื่อ ตกเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตจริงของสาวลำพร มานั่งตากฝนเลี้ยงงัวพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ใครแต่ว่ามีฮ่มส้นเนาะ มื้อนี้ก็มาส้นฮ่มต้นวิกพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวกับแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็คือสิลงไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาอยู่ลุ่มพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีมือกล้อง คันมีมือกล้องก็สิได้ไล่งัวเข้าคอก ให้เพิ่นจับกล้องให้อยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาแปลกแนวเนาะพี่น้อง มาเป็นเด็กเลี้ยงงัว อันนี้เป็นเวียกหลักๆ แต่น้อยเลยแหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ช่วยพ่อแม่เนาะ เฮ็ดเวียกเฮือนนำ พอดีอ้ายเพิ่นก็โทรมาพี่น้องเอ้ย บอกว่าเบิ่งไก่ให้แน่เนาะ ตอนนี้ก็สิเข้าไปสวน เบิ่งไก่ให้ทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ย เข้าทางใดเด้บัดนี้ คือสิแม่นทางเข้าเนาะ ประตูเพิ่นก็ได้ อันนี้ก็เป็นไก่ทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลี้ยงไว้เนาะ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อนำได้เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็ขายในราคาเป็นกันเองให้ ก็สิเข้าไปเบิ่งไก่อยู่คอกให้เพิ่นก่อน มื้อนี้ทางอ้ายเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงสัตว์เลี้ยงเพิ่น เฮาเข้ามาข้างในนี่ก็จะเป็นสวนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อ้อมนางไว้เนาะ อ้อมแยงไว้ เฮ็ดเป็นสวน เฮ็ดเป็นสวนไว้เลี้ยงไก่ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดคอกไก่ไว้อยู่ในทางในนี่เนาะ สาวลำพรก็บ่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งดอก อันนี้ทางอ้ายเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเนาะ โดนๆ เฮาก็สิเข้ามาเบิ่งเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคอกไก่ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเฮือนไก่เนาะ พ่อไก่แม่ไก่ก็อยู่นี่เต็มเลย ตอนนี้ก็บ่มีไก่อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ออกมาทางด้านนอกก็เป็นสวนป่าวิกเนาะ เป็นสวนของอ้ายเพิ่น มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เฮาก็เลยมาลักถ่ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศก็เป็นสีครึ้มๆ เด้อ มื้อนี้ก็ได้ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ปลูกอีหยังดอกเนาะ เพิ่นก็อาศัยว่าไว้เลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย ไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพิ่นเนาะ ไก่ก็อยากอาหาร อยากกันข้าวแซวๆ อยู่ เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่ มาทางนี้ก็อยากแซวๆ อยู่เนาะ ไก่น้อยเพิ่นก็หลายอีหลีนี่ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก โซนนี้คือสิแม่นเพิ่นเลี้ยงไก่น้อยเบิดเลยพี่น้อง เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะ ไก่ก็อยากกินข้าวแซวแซวอยู่ โอเค ตอนนี้ทางเจ้าของเพิ่นก็มาแล้วเนาะ ไก่ก็สิได้กินข้าว มีแต่ตัวกินเก่งๆ เลย เห็นแล้วก็เป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 ตัวใหญ่นี่หวงอาหารแฮงอีหลีเนี่ย แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน มื้อนี้ก็ค่ำพอดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะ กะสิไปไล่งัวเข้าคอกก่อนพี่น้อง พู้นแหละงัวกะอยู่กลางป่าพู้นแหละเนาะ กลับไปกลับมามื้อนี้แป๊บเดียวค่ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เวียกหยังซ้ำ ค่ำไวอีหลี <laughs> ฝนตกรินแน่เนาะ ก็เลยได้เบิ่งแต่โมง บ่ฮู้ว่าค่ำว่ามืดส่ำใด แต่เก่าผัดพอได้เบิ่งตะเว็น มื้อนี้บ่มีแสงแดดเลยมื้อนี้ มืดแต่เช้าจนค่ำ มังกร อ้าย พ้อแนวแซ่บพี่น้อง มังกรบ้านเฮาเนาะ ปลูกธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ <laughs> ก็คือสิแม่นฝุ่นคอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไหลมาใส่ ป้า พอดีสุกเลย ไปเอางัวก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ย่างเลาะไปเลาะมากะค่ำเองมื้อนี้เนาะ เข้าคอก เข้าคอก ไล่งัวเข้าคอกก่อนพี่น้องเอ้ย สิค่ำแล้ว สิค่ำแล้ว ใกล้สิสิ้นสุดภารกิจแล้วแหละพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิ้นสุดภารกิจพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเนาะ แต่เช้าจนค่ำ ตอนนี้ก็ขอโตไปไล่งัวเข้าคอกก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็รับชมคลิปให้แหน่เด้อพี่น้อง โดยที่บ่ข้ามโฆษณา โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว สบายดี สบายดี